ตอนที่สามสงครามทะลุมิติพิชิตจ้านกั๋วเปิดเรื่องมาแล้วก็จะได้ยินเสียงของคุณหนูซางหลีที่ได้พูดขึ้นว่าต้าหวงระวังและในขณะนั้นเองมันก็ได้มีชายผู้หนึ่งกระโดดลงมาจากบนหลังคาพร้อมกับโซ่ปลายแหลมที่จะเอามาทำร้ายต้าหวงและเขาก็ได้พูดขึ้นว่าเจ้าเจ้ากล้าลอบจู่โจมคุณชายของข้าข้าจะจัดการให้เจ้ากลายเป็นศพแหลกเละเดี๋ยวนี้และเมื่อเขากำลังวิ่งเข้ามาเพื่อจะจัดการต้าหวงนั้นแต่พี่เว่ยก็ได้มาช่วยไว้ทันการเขาได้เข้าจัดการชายผู้นั้นจนกระเด็นออกไปและชายผู้นั้นก็ได้พูดขึ้นว่าเจ้าเจ้าคือผู้บัญชาการองครักษ์จวนตระกูลซางเว่ยไปฉีแต่ที่นี่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าพี่เว่ยจึงได้ตอบกลับชายผู้นั้นไปว่าเจ้าหนุ่มผู้นี้เป็นอาคันตุกะที่เพิ่งมาจวนตระกูลซางของเราทำไมเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับข้าชายผู้นั้นก็ได้ตอบกลับพี่เว่ยไปว่าแขกพึ่งพาลอบจู่โจมชนชั้นผู้สูงตามกฎหมายต้องถูกประหารชีวิตเท่านั้นและในขณะนั้นเองคุณหนูก็ได้ร้องไห้ออกมาและก็ได้พูดขึ้นว่าคุณชายหลิงคนนั้นลวนลามข้าแถมยังใช้สายตาลามกกับข้าอีกข้าจะแต่งงานออกไปได้ยังไงคุณหนูของเราเนี่ยก็ร้ายกาจเหมือนกันนะเนี่ยและหลังจากที่คุณหนูพูดจบมันก็ได้ทำให้ผู้คนอึ้งเป็นอย่างมากวีอีนางจึงได้พูดขึ้นว่าคุณหนูของข้าได้รับความรักจากยูหินท่านเสนามาตั้งแต่เด็กยังไม่มีใครกล้าดูหมิ่นนางต้าห่วงที่เพิ่งมาจวนตระกูลของข้ายังออกโรงปกป้องนายเขาเป็นผู้มีคุณธรรมหากเจ้ายังไม่รีบพาคุณชายของเจ้าไปอีกหากให้นายท่านรู้เรื่องนี้เข้าต้องฟ้องร้องเจ้าถึงบัลลังก์แน่และหลังจากที่ลวีอี้นางพูดจบชายหนุ่มผู้นั้นก็ได้ทำสีหน้าตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็ได้มองไปที่คุณชายหลิงและเขาก็ได้ออกคำสั่งไปว่าส่งตัวคุณชายกลับจวนและพวกเขาก็ได้เดินจากไปหลังจากที่พวกนั้นจากไปนั้นคุณหนูก็ได้พูดขึ้นว่าต้าห่วงจะทวงหนี้หมดหรือยังต้าห่วงก็ได้ตอบกลับคุณหนูไปว่าหมดแล้วล่ะข้าขอบคุณพวกท่านมากนะคุณหนูจึงได้ตอบกลับต้าห่วงไปว่าคำขอบคุณน่ะไม่ต้องหรอกแต่ตอนเนี้ยเจ้าติดหนี้ข้าแล้วพอดีตระกูลของข้ากำลังขาดคนเจ้าว่ายังไงเจ้าสนใจไหมและในขณะนั้นคุณหนูก็ได้ยื่นมือไปหาต้าห่วงเมื่อต้าห่วงวางมือบนลงบนมือของคุณหนูคุณหนูก็ได้จับมือวางให้เหมือนสุนัขต้าห่วงจึงได้พูดไปว่าคุณหนูเราลองเปลี่ยนท่ากันดีไหมคุณหนูจึงได้เปลี่ยนไปลูบหัวของต้าห่วงแทนเช้าวันต่อมานะเมืองยกเฉิงต้าห่วงก็ได้ตื่นตาตื่นใจกับข้าวของในเมืองเป็นอย่างมากเพราะมันมีข้าวของขายเยอะแยะเต็มไปหมดคุณหนูจึงได้พูดกับต้าห่วงว่าต้าห่วงในระยะเวลานี้ถ้าจะให้ดีเจ้าอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกเลยนะอยู่เล่านิทานให้ข้ากับคนในเมืองฟังเสียก่อนแล้วคุณหนูก็ได้ทำตาปริบๆใส่ต้าห่วงและภาพก็ได้ตัดมาที่คุณชายหลิงกับเสวียนชิงคุณชายหลิงก็ได้พูดกันว่าจวนตระกูลซางใส่ร้ายกันชัดๆข้าจะไปสนใจยายกระดานนั้นได้ยังไงและมันก็ได้มีชายผู้หนึ่งพูดขึ้นว่าหากเจ้ายังไม่หยุดหาเรื่องต่อไปคนที่เจ้าล่วงเกินน่ะจะไม่ใช่เสนาบดีกรมยุติธรรมแต่เป็นมหาเสนาบดีกับยกเฉิงโหวเจ้ารู้ไหมว่าตระกูลเหมียวจะดองกับตระกูลซางเจ้าข่มเหงภรรยาที่ไม่ได้แต่งเข้าตระกูลเหมียวคุณชายเหมียวผู้นั้นไม่ใช่ผู้มีเมตตาและเขาจะเมตตาต่อเจ้างั้นหรือนับจากวันนี้เจ้ากักตนสำนึกตัวหากไม่ได้รับอนุญาตจากข้าเจ้าห้ามออกจากตระกูลเด็ดขาดและชายผู้นี้เขามีนามว่าคุณชายสวีซึ่งเป็นคุณชายใหญ่ตระกูลหลิงและในขณะที่คุณชายกำลังเศร้าเสียใจอยู่นั้นเสวียนชิงนางก็ได้พูดขึ้นว่าคุณชายในเมื่อตระกูลเหมียวจะเกี่ยวดองกับตระกูลซางแต่หากอยู่ๆตอนนี้กลับได้ยินว่า ภรรยาที่ตนจะแต่งเข้าตระกูลกับเลี้ยงนายบำเรอไว้คนหนึ่งชายหลิงก็ได้ให้คนในตระกูลไปปล่อยข่าวลือว่าคุณหนูซางหลีเลี้ยงนายบำเรอไว้คนหนึ่งต่อไปจะขอเรียกคุณชายหลิงว่าคุณชายรองนะคะภาพก็ได้ตัดมาที่จวนตระกูลซางคนในจวนตระกูลซางนั้นก็พากันวิ่งวุ่นวายเพื่อจะเข้ามาฟังนิทานของต้าหวงและมันก็ได้มีคนมาฟังเรื่องเล่านิทานมากมายขณะที่คุณหนูกำลังตั้งใจฟังนิทานอยู่นั้นพี่ลวีอี้ก็ได้พูดขึ้นว่าจวนตระกูลหลิงใส่ร้ายคุณหนูปล่อยข่าวตามตรอกไปว่าจีชิงผู้นี้เป็นนายบำเรอที่คุณหนูเลี้ยงเอาไว้คุณหนูก็ได้ตอบกลับไปว่าข้าไม่สนใจหรอกแล้วคุณหนูก็ได้หยิบกระบอกไม้ไผ่มาแล้วก็ได้เขียนข้อความลงในกระบอกไม้ไผ่คุณหนูก็ได้เอาให้คนไปห้อยไว้หลังต้าห่วงแล้วก็ได้ทำให้มันเลื่อนวีอี้นางก็ได้สงสัยเป็นอย่างมากแล้วก็ได้ถามคุณหนูไปว่ามันคืออะไรหรือคุณหนูก็ได้ตอบกลับละวีอี้ไปว่านี่น่ะคืออักษรบอกความรู้สึกเรียกว่าคอมเมนต์วิ่งห่วงเป็นคนบอกข้าน่ะและหลังจากนั้นก็ได้มีผู้คนเขียนคอมเมนต์มากมายขณะที่ผู้คนกำลังสนุกกับการฟังนิทานอยู่นั้นพี่เว่ยก็ได้มาพูดกับคุณหนูว่าหนูครับงานเทศกาลใกล้จะมาถึงแล้วแต่เหล่าแขกพึ่งพาพากันเอาแต่ฟังนิทานทั้งวันเพิกเฉยต่อการฝึกฝนหนูจึงได้ตอบกลับไปว่างานเทศกาลเดิมทีมีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนวรยุทธ์แต่ตอนนี้เป็นการช่วงชิงต่อสู้เพื่อแย่งผลประโยชน์งานนี้ไม่ไปก็ได้พิธีการรับพลทหารเตรียมการเป็นอย่างไรแล้วในเวลาต่อมาเราก็จะได้เห็นผู้คนมากมายที่ยืนกันอย่างเป็นระเบียบเพื่อทำพิธีต้อนรับพลทหารคุณหนูของเราเนี่ยน่ารักใช่ย่อยเลยนะเนี่ยคุณหนูเดินขึ้นไปบนเวทีคุณหนูจึงได้กล่าวขึ้นว่าสามัญชนจีชิงมีคุณธรรมกล้าหาญและทักษะโดดเด่นที่นี้ขอเชิญจีชิงเข้าร่วมจวนตระกูลซางเพื่อรับเบี้ยหวัดอย่างเป็นทางการเมื่อพระเอกของเราได้ขึ้นไปอยู่ด้านบนคุณหนูก็ได้บอกให้เขาตรวจเลือดเพื่อพิสูจน์กายสังขารในขณะที่พระเอกของเรารับดาบมาจากคุณหนูนั้นมันก็ได้ทำให้เขาหวาดกลัวเป็นอย่างมากเมื่อคุณหนูเห็นพระเอกของเรากล้ากล้ากลัวกลัว
คุณ ตอบ และ ผู้ และ ใน และ แล้ว และ คุณหนู ตั้ง คุณหนู คุณหนู แต่ พิธี และ คุณ เมื่อคุณ สาม นา และ คุณหนู
จึงได้ผลักพระเอกของเราแล้วก็ได้พูดไปว่าต้าห่วงนี่กล้าหาญจริงๆไม่กี่อึดใจแผลของเจ้าก็กลับมาสมานกันแล้วไปอ่านในตำรามาแล้วแม้สังขารของเจ้าจะหาพบยากนะก็ใช่ว่ามันจะไม่มีบันทึกไว้มันเรียกว่ากายาแห่งเทพไทซุยได้ทำให้ผู้คนตกใจเป็นอย่างมากคุณหนูจึงได้บอกให้ต้าห่วงหลบไปก่อนเพื่อจะบอกผลพิสูจน์เลือดให้ผู้คนรู้ผลทดสอบเลือดปรากฏขึ้นมันก็ได้ทำให้คุณหนูตกใจเป็นอย่างมากและคุณหนูก็ได้พูดออกไปว่าต้าห่วงคุณสมบัติของเจ้าเป็นหนึ่งในหมื่นเป็นคุณสมบัติแห่งมดและเมื่อคุณหนูพูดออกมาแบบนั้นมันก็ได้ทำให้ผู้คนตะลึงเป็นอย่างมากเพราะว่ามันเป็นระดับที่ต่ำที่สุดคุณหนูก็ได้พูดออกมาอีกว่าพิธีจบลงแล้วพวกเจ้าเชิญกลับไปเถอะโอ้ยพระเอกของเราเนี่ยจริงๆเลยนะกลับกลายเป็นระดับที่ต่ำที่สุดซะงั้นในจวนตระกูลซางก็ได้พากันพูดว่าคนแบบนี้จะเข้าตระกูลซางของเราได้ยังไงลือกันไปทั่วตรอกแล้วว่าจีชิงผู้นี้เป็นนายบำเรอของคุณหนูและในขณะนั้นเองคุณหนูก็ได้เดินผ่านมาแล้วก็ได้ยินที่พวกเขาพูดหนูก็ได้พูดขึ้นว่าพวกเจ้าข้าเป็นคนตัดสินใจรั้งจีชิงไว้เองและข้าไม่อยากได้ยินคำล่ำลือเช่นนี้ในตระกูลซางอีกคุณหนูก็ได้เดินจากไปและในขณะนั้นเองกระดองเต่าที่จีชิงทดสอบเลือดนั้นจากที่มันเป็นมดมันกลับกลายเป็น
ยังไม่ ข้า แต่ มันจึง เมื่อ ต้า และคุณ คน คุณ และ
แล้วกระดองเต่านั้นก็ได้แตกไป
ภาพก็ได้
ตัดมาที่จวนตระกูลเหมียวและชายผู้นี้คือคุณชายเหมียวอี้ก็ได้พูดขึ้นว่าคุณสมบัติแห่งมดหรอมีค่าเพราะหายากจริงๆ
เขา
ตาเฒ่าก็ได้พูดขึ้นว่าตรวจสอบที่มาของจีชิงแล้วขอรับข่าวลือกันว่าแม่นางเลี้ยงไว้เป็นนายบำเรอจะถูกตระกูลหลิงลงโทษหรือไม่วอนคุณชายโปรดบอกคุณชายเหมียวอี้ก็ได้พูดขึ้นว่าไม่ต้องแล้วล่ะเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ข้าจะไปจวนตระกูลซางสักครั้ง
คุณชาย
อี พี ที่สี่ สงครามทะลุมิติพิชิตจ้านกั๋วเปิดเรื่องมาเราก็จะได้เห็นคุณชายเหมียวอี้ที่มาถึงจวนตระกูลซางแล้วพระเอกของเราสังเกตเห็นพระเอกของเราก็ได้ถามพี่เว่ยไปว่าคุณชายผู้นั้นคือใครมาจากไหนหรือขบวนใหญ่ชะมัดเลยพี่เว่ยจึงได้ตอบกลับไปว่าเขาเป็นบุตรของยกเฉิงโหวผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งต้าฉินชื่อเหมียวอี้มาเยี่ยมในเวลานี้ข้าว่าเขาคงไม่มีเจตนาที่ดีแน่ภาพก็ได้ตัดมาที่คุณหนูและคุณชายเหมียวอี้คุณชายเหมียวอี้ก็ได้พูดขึ้นว่าได้ยินมาว่าการเมืองของซางจีได้รับความตกใจข้าจึงได้เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่เพื่อมาเยี่ยม
เปิด เมื่อ พี่ และ ได้
คุณหนูจึงได้ตอบกลับไปว่าอ๋อเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ถึงกับได้ทำให้คุณชายต้องระดมคนมามากมายเพียงนี้เลยหรือ
และภาพ
ก็ได้ตัดมาที่พระเอกของเรากับพี่เว่ยพี่เว่ยก็ได้พูดขึ้นว่า
คุณชาย
กำลังใช้ข่าวลือที่เจ้าเป็นนายบำเรอของคุณหนูเพื่อบีบบังคับให้คุณหนูแต่งงาน และเมื่อพระเอกของเราได้ยินเช่นนี้เขาจึงได้รีบวิ่งเข้าไปในห้องโถงที่คุณหนูอยู่
ณ
ห้องโถงคุณชายเหมียวอี้ก็ได้พูดขึ้นว่าข้ามาครั้งนี้ก็เพื่อแก้ปัญหาให้คลายกังวลให้กับเมืองซางจีจึงได้พูดออกไปว่าในเมื่อซางหลีเลี้ยงนายบำเรอเอาไว้คุณชายเหมียวอี้ยังมาสู่ขอด้วยตนเองไม่กลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงของเมืองยกเฉิงโหหรือขณะนั้นเองพระเอกของเราก็ได้เดินเข้ามาและเขาก็ได้พูดขึ้นว่าคุณชายท่านนี้ฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้อื่นอยู่นี่ท่านอยากแก้ปัญหาให้คลายกังวลให้กับคุณหนูซางหลีจริงควรไปจัดการข่าวลือที่ต้นตอไม่ใช่มาบีบบังคับให้ผู้อื่นแต่งงานแบบนี้น่าไม่อายได้พูดออกมาว่าวอนคุณชายโปรดอภัยแม้แขกพึ่งพาตระกูลของข้าพูดจาไม่เหมาะสมอยู่บ้างมันก็สื่อความในใจของข้าได้พอดีนี่ก็สายแล้วเชิญคุณชายกลับไปเถอะคำพูดของคุณหนูก็ได้ทำให้คุณชายโมโหเป็นอย่างมากคนของคุณชายก็ได้กระโจนเข้าไปทำร้ายจีชิงขณะที่คนของคุณชายกำลังจะเข้ามาทำร้ายจีชิงอีกครั้งก็ได้มาขวางทางเอาไว้คุณหนูจึงได้พูดขึ้นว่าคุณชายที่นี่จวนตระกูลซางท่านจะทำอะไรก็ให้มันสมฐานะด้วย
ที่ คุณหนู ท่าน และใน หาก ท่านก็ควร หนูจึง แต่มัน และ และในขณะ พี่ว่า คุณชายก็ได้พูดขึ้นว่า
เมืองซางจีขออภัยลูกน้องของข้าคนนี้บูมบามเกินไปอยู่บ้างคันไม้คันมือแลกเปลี่ยนกันก็เท่านั้นเทศกาลปีนี้เมืองซางจีอย่าหาเรื่องอ้างจนพลาดงานอีกล่ะดูท่าทางว่าหนุ่มคนนี้ยังอายุไม่ถึงยี่สิบกระมังเลือดลมสมบูรณ์หากไม่เข้าร่วมก็น่าเสียดายก่อนที่คุณชายเหมียวอี้จะกลับไปคุณชายเหมียวอี้ก็ได้พูดดูถูกพระเอกของเรา
แค่ งาน และ มัน
จึงได้ทำให้พระเอกของเราโกรธเป็นอย่างมากและเมื่อคุณชายเหมียวอี้กำลังจะไปคุณหนูก็ได้พูดขึ้นว่าชายเหมียวอี้ได้โปรดนำของของท่านกลับไปด้วยเมื่อคุณหนูพูดออกมาแบบนี้มันก็ได้ทำให้คุณชายเหมียวอี้โกรธเป็นอย่างมาก
คุณ ในเวลา
ต่อมาจีชิงก็ได้พูดกับพี่เว่ยไปว่าได้โปรดท่านช่วยสอนวรยุทธ์ให้ข้าด้วยเถอะข้าจะไปงานเทศกาลพี่เว่ยจึงได้ตอบกลับจีชิงไปว่าเจ้ารู้ไหมว่างานเทศกาลนี้อันตรายมากเพียงใดในทุกๆสามปีจะต้องรวบรวมชนชั้นผู้สูงและเหล่าแขกพึ่งพาของแต่ละตระกูลที่อายุยังไม่ถึง
พี่
ยี่สิบ ปีในเมืองยกเฉิงเพื่อมาแลกเปลี่ยนฝีมือกันในตำหนักสักการะฟ้าเจ้าต้องรู้นะว่างานเทศกาลในปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนอีกต่อไปแล้ว
เพื่อ
แต่มันเป็นการต่อสู้ช่วงชิงศักดิ์ศรีและเกียรติยศให้กับผู้เป็นนายเบาหน่อยก็แค่พิการหนักหน่อยก็ตาย
พระเอกของเราก็ได้ตอบกลับไปว่าแล้วยังไงล่ะดังนั้นข้าจึงได้ให้พี่เว่ยช่วยสอนข้าคุณหนูซางหลีมีบุญคุณต่อข้ามาก
เมื่อครู่ท่านก็ได้ยินแล้วคุณชายเหมียวอี้ท่านนั้นหยามเกียรติคุณหนูซางหลีหยามเกียรติตระกูลซางเรื่องนี้ข้าทนไม่ได้ เมื่อพี่เว่ยเห็นความมุ่งมั่นของจีชิงที่จะทำเพื่อตระกูลมากขนาดนี้พี่เว่ยจึงได้ตัดสินใจสอนวรยุทธ์ให้กับเขาในเวลาต่อมาขณะที่พี่เว่ยกำลังจะฝึกให้จีชิงพี่เว่ยก็ได้พูดขึ้นว่าแก่นของมคากายาคือการอาศัยเลือดลมและฝึกฝนเนื้อและกระดูกข้าจะสอนกระบวนการท่าแรกให้กับเจ้าก่อนก่อนอื่นนำพลังแห่งเลือดลมเคลื่อนย้ายไปที่มือทั้งคู่เติมเส้นเอ็นด้วยเลือดลมและเพิ่มพลังกักเก็บไว้ที่แขนเลือดลมจะกลายเป็นลักแขนทั้งสองข้างจะสามารถสะบั้นของแข็งได้และนี่คือกระบวนการท่าแรกของมคากายาอ่ะงานเจ้าลองทำดูมันก็ได้ทำให้จีชิงพระเอกของเราอึ้งเป็นอย่างมากและในขณะที่จีชิงกำลังลองฝึกดูนั้นและในขณะที่เขาคิดแปลงเป็นอาวุธเล่มหนึ่งเขาก็ได้คิดเป็นดาบเอ็กคิลิเบอร์มันก็ได้ทำให้พี่เว่ยงงเป็นอย่างมากพี่เว่ยจึงได้พูดออกไปว่าเจ้าพูดเพ้อเจ้ออะไรของเจ้าคิดเป็นขวานวงพระจันทร์สีไม่ใช่ดาบโถพระเอกของเราท่าทางจะเล่นเกมหนักไปแล้วเนี่ยไหนเจ้าลองทำดูอีกทีซิจีชิงก็ได้ตอบกลับไปว่าแขนหักแล้วโถพระเอกของเราเนี่ยไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลยแกว่งมือตัวเองเล่นซะงั้นครึ่งวันผ่านไปเราก็จะได้เห็นจีชิงพระเอกของเรานอนเหี่ยวอยู่ในสนามฝึกและในขณะนั้นเองคุณหนูก็ได้นำเอาอาหารมาให้จีชิงคุณหนูก็ได้พูดขึ้นว่าต้าห่วงเจ้ากินช้าๆหน่อยสิมัคคากายาเป็นวิชาที่ท่านมหาเสนาบดีแก้ไขมาจากเสซ่ากบฏความโบราณข้อดีของมันก็คือแข็งแกร่งไร้เทียมทานส่วนข้อเสียของมันก็คือต้องทานอาหารในปริมาณมากๆเพื่อฟื้นฟูกำลังมองยังไงเจ้าก็เหมือนต้าห่วงจริงๆเลยนะโง่เหมือนกันเลยเมื่อสามปีก่อนการเมืองวุ่นวายท่านพ่อให้ข้าย้ายจากเมืองเสียนหยานกลับบ้านเก่าที่ยกเฉิงแต่ในระหว่างทางก็ได้พบกับมือสังหารที่ถูกส่งมาโดยศัตรูทางการเมืองของพ่อข้าคุ้มครองข้าเหล่าแขกพึ่งพาก็ตายกันหมดไม่เหลือและในขณะที่ข้ากำลังกอดต้าห่วงเอาไว้ข้าก็ทนแรงของต้าห่วงไม่ไหวต้าห่วงจึงได้วิ่งไปกับศัตรูเพื่อปกป้องข้ามันจึงได้ทำให้ต้าห่วงโดนศัตรูฆ่าตายการกระทำเช่นนั้นมันก็ได้ทำให้ข้าโกรธเป็นอย่างมากข้าจึงได้ทนกับความโกรธของข้าไม่ไหวข้าจึงได้หยิบดาบไปจัดการเขาทิ้งซะภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันเราจะได้เห็นพระเอกของเราที่กำลังตั้งใจฝึกฝนหลายวันหลายคืนและในวันหนึ่งพระเอกของเราก็ได้ทำท่าแรกของมคากายาได้แล้วและหลังจากนั้นเขาก็ได้ฝึกฝนต่อไปและภาพก็ได้ตัดมาที่พี่เว่ยกับคุณหนูพี่เว่ยก็ได้พูดขึ้นว่าไม่อยากจะเชื่อเลยเวลาเพียงสั้นๆไม่กี่วันจีชิงจะฝึกได้ถึงท่ากระบอกขาแล้วคุณหนูมีสายตาแหลมคมจริงๆและเมื่อใดที่จีชิงฝึกท่าขวานวงพระจันทร์และท่ากระบอกขาสำเร็จการไปงานเทศกาลก็ปลอดภัยแล้วล่ะคุณหนูจึงได้ตอบกลับพี่เว่ยไปว่าใครจะให้เขาไปงานเทศกาลกันล่ะทั้งหมดนี้ข้าให้เจ้าฝึกฝนให้เขาเพื่อไว้ป้องกันตัวเท่านั้นตอนนั้นข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าข้าจะไม่ให้คนข้างกายของข้าคนไหนเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้วและภาพก็ได้ตัดมาที่จีชิงเขาก็ได้ฝึกฝนสองกระบวนท่าสำเร็จแล้วแต่เขาก็ได้ใช้พลังมากเกินไปมันจึงได้ทำให้การฟื้นฟูการบาดเจ็บของเขาเชื่องช้าไปด้วยในขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นเองเขาก็ได้เกิดอาการแปลกๆเมื่อเขาเห็นลวีอี้เขาก็ได้คิดในใจ ให้ข้ากินให้ข้ากินนางเคี้ยวนางและกลืนนางทั้งเป็นไม่ให้เหลือซาก
ว่า เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงรอติดตามตอนต่อไปได้ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ